Here I'll stand a chance of fire, give all of me to the tide, to the tide. We're never terrified, I make heroes alive. Here I'll stand a chance of fire, give all of me to the tide, to the tide. I struggle with that, nothing ever turns me back, turns me back.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับอยู่กับผม Hiruzench Channel เช่นเคยนะครับและตอนนี้เราอยู่การรีวิวสกินใหม่ของ Zephys นะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับผมก่อนเข้าไปรับชมคลิปนี้นะก็ฝากเพื่อนทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเออที่สำคัญ เพื่อนๆครับตอนนี้ผมสร้างกิลมานะครับทุกคนก็เป็นกิลของผมเองนะว่าชื่อกิล First Hero นะครับทุกคนนะสามารถเข้ามาอยู่ด้วยกันได้ครับผมนะโอเคไปดูในคลิปกันเลยไป โอเคมาอยู่ในเกมมาที่เรียบร้อย อุ้ยตอนนี้ขึ้นขวานดีกว่าพี่ไม่เอาดีกว่าเอานั่นเลยเอาโซลิเบอร์ดีกว่าแรงดินนั่นแรง ปรับภาพไปสนามรบให้มันต่ำๆลงมาหน่อยดิ เอออย่างนี้สวยกว่า มีท่าวาร์ปไหมเอ่ย โอเคไม่มีนะ ตามประตาย skin ราคาถูกนะ วิเสียงฝันเท่นะพี่ก็ โอเคสวยอยู่นะสวยอยู่สวยอยู่ วิสวยจัดเลยน้ำเขียวมันคือน้ำเขียวดีๆนี่นะครับทุกคน มันมันได้นานกว่านั้นนะครับ เฮ้ยผมผมมี ulti พี่ก้าวผมมากำลังจะมี ulti แล้ว โอ้โหตุ๊บตุ๊บตุ๊บตายตาย ตายตายโห ตาย ตัวตัวเอ้ยได้แท็กล่างขึ้นมังกรใหญ่เลย ก้าวก้าวอะไรพี่พี่ก้าวฟิกเกอร์ปลาดอกได้มันตายแล้วนะยอนอ่ะ เฮ้ยสวยสวยสวยครับ โอ้โห กินข้าวตายก่อนนะ เฮ้ยเดี๋ยวลองเล่นเล่นเซเว่นออฟโวเคสเปียดูดิจะเป็นยังไง อาจจะบางมากแต่วันน่าจะแรงนะดูไหมกันนะ โอ้ยเสียงตีที่เจ็บสะใจจัดอ่ะทุกคนดังชักชักอย่างเงี้ย โอ้ย ตายซะ สวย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 อุ้ยโอ้ โอ้ โอ้โอ้หย่อนแรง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  นะครับเพื่อนครับมัน สวยเพื่อนโอ้โหเฟอร์เบอร์แม่งแรงมันก็จะบางบาง บุ้ม โอ้โหเรียกว่าเรียกได้ว่าหน้ายู่กันเลยทีเดียวนะจังหวะนี้ บางทีเราจะดักนะครับ โอ้โหหน้ายู่หน้ายู่ ต้องบอกเลยว่า Zephys มันเคยเป็นตัว main ของผมนะครับทุกคน แบบยุคสมัยผมเป็นเด็กเป็นไก่ rank แบบ rank gold อะไรเงี้ยทุกคนสมัยนั้นนะ เมื่อก่อนเซเว่นแบบมัน auto ban นะตัวมันก็สมัยก่อนนะแต่ว่าผมอยู่แค่ rank แบบแพลตินัมมันยังไม่มีแบนไง แต่รู้ๆมาแหละว่ามันคือตัว auto ban นะครับ สมัยก่อนคือมันอึดมากนะเมื่อก่อน ulti มันไกลกว่านี้เยอะนะครับทุกคน แบบ ulti คือแบบไกลมากแต่นี่มันโดนเดินมาหนึ่งเมตรอะมันก็เลยดูแบบดูดูว่าสั้นๆไปนะครับ ได้แบบหน้าย่ำหน้า ย่ำหน้า บอกเลยว่าเหยียบทีหายนะทุกคน รุ่นที่ผมใช้ก็เป็นออนตลอสนะครับแปดเมตรนะครับแล้วก็เลทสองแอสซินเนตสิบแล้วก็คอสิบนะครับ บอกเลยเสียงตีเสียบแบบเหยียบที่โคตรสะใจดังชิคชิคอื้อหือสุดยอด เล่นได้เพื่อนความพยายามหน้าแล้ว ยำหน้าโอ้ยเกือบตายนะเกือบตายนะ เฮ้ยโอ้โหแล้วก็มันเข้ามาเข้ามาเข้ามา เออตัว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  รอถ้าถ้าเยี่ยมหน้าไม่ทีเราจะฆ่ามันนะครับทุกคน ไม่ตายเฉยเลยโอ้โหเราได้ไงวะน่ะ แค่ก็สกิลก็ตายแล้วอ่ะลิศจริงๆแล้วเดี๋ยวเราเราได้ล่างนะทุกคน แล้วเรียกว่าจังหวะทีเพอ อ่าอยู่จริงด้วย <laughs> ตอนนี้คือเงินผมเยอะสุดในเกมแล้วนะครับ เหยียบหน้า นี่โอ้บอกเลยเหยียบทีก็หายแล้วนะครับ ได้กลางนะครับเนี่ย สวย ที่ตรงกลางถ้าไม่คนมากันเกียวเราจะกระโดดข้ามมันครับรอเลยครับ โอ้แต่ยอมมายืนเซฟในเกินนะครับมีอลิสด้วยแหละเราเข้ายากนะครับ ยี่สิบไม่รู้ทันไหมครับตีดัก ไม่ทันนะ เล่นเซปิเล่น Zephys พยายามใช้ทุก skill ในการฟาร์มไปเลยนะมันแบบ skill มัน cooldown ค่อนข้างไวนะไม่ต้องมากัก skill ไว้นะ ตัวที่ถึกสุดในต้นเกมแล้วนะครับ ถ้าแบบนับนับในสายป่านะทุกคนนะไม่นับแบบทาจุนทาจินี่ไม่เอานะ ย่ำหน้าแม่ง โอ้กูตายกูตายเออเฮือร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 อโอ้ย โอ้ยสะดุ้งเลยยอนแรงจัดนะทุกคนจริงยอนไม่ได้แรงครับแต่ว่าผมขึ้น <laughs> ของแบบมันบางไงทุกคนนะมันก็เลยแบบดูเราเจ็บง่ายนะตามจริงสเปซถ้าขึ้นขวานฟาร์มแล้วขึ้นเป็นสเปซออฟลองกินุนเนี่ยมันจะแบบหนามากๆนะตายยากมากๆ โอเคต่อไปก็เฟเรทูนะครับทุกคน เขาเรียกว่าเน้นแรงทุกคนเน้นแรง โอ้โหเชียวเชียวเชียว โอ้ยโห เฟอร์บี้เพื่อนกัดจุกตากูจริงเลย ไปดีกว่า อุ้ยผิวสันเกี่ยวหน้านะ ผมเมื่อกี้ก็โดดปึ๊กเดียวนะคุณนะถ้าเมื่อกี้แบบโดนเต็มๆนะบอกเลยว่าไปหมดสองตัวนะ เดี๋ยวเราดันเก็บร่างต่อนะ เฮ้ยเราได้บูทุกคนโอ้โหแจ็คพอตแตกนะ ตอนนี้แอนดอร์ไปไหนไม่เจอหน้าแอนดอร์ศูนย์ห้าเอาจากเกมแล้วมั้งเนี่ย อุ้ยอุ้ยยากเดี๋ยวเราเอาดักเอาดักก็ได้นะทุกคน มาเอาดักเพื่อมาเอาดัก มาได้ทุกคนต่อแล้ว โอ้โห มาหลอกมาช็อกขวางไว้นะทุกคนนะแต่เดี๋ยวน่าจะได้หมดแล้ว มาหลอกมาช็อกขวางกันนะทุกคนแล้วแบบผมเข้าไม่ได้นะตรงเมื่อกี้นี่ได้ช็อกช้าไปหน่อยรับ damage ยอนฟรีจัดเลยยอนยิงไปสี่พันกว่าโอ้โหสะดุ้ง สะดุ้งโยงนะ เดี๋ยวเราเนี่ยเราจะล้างแค้นไอ้ยอนทุกคนเดี๋ยวเราจะโดดใส่หน้ายอนก่อนเลยทุกคน ดูดิแรงนะแรงมาก เดี๋ยวรอให้ฝนให้ฝนเรียนลำนำแล้วเราก็ มาเข้าจังหวะสองนะทุกคน อุ้ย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 เยอะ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 ฟอเรกูโดนแล้วฟอเรกูโดนแล้วเฮ้ยเล่นได้เนี่ย เหยียบนาโอ้โหเหยียบคือหายเหยียบที่หายเหยียบสีหาย เหยียบสีหายเหยียบสีหายนะ แล้วใครตัวเนี่ยแอนดอร์โหออกไปแล้วมั้งเฮ้ยยังอยู่ยังอยู่อยู่ กูตาย เออไม่ตายสวย <laughs> ไม่จูบผมทุกคน ยูฮู ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยผมสวัสดีครับ